สวัสดีค่ะ เพนนิพาตานาคา บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอวังเหนือค่ะ วันนี้จะมาแนะนำหนังสือใหม่น่าอ่าน V2 ค่ะ หนังสือใหม่ 7 เล่มที่ควรหาอ่านจากห้องสมุดประชาชนอำเภอวังเหนือ คนไม่อ่านหนังสือไม่แตกต่างจากคนอ่านหนังสือไม่ออก มาร์ค ทเวน นักเขียนชาวอเมริกันได้ให้คำคมนี้ไว้ค่ะ มาดูที่เล่มแรกกันเลยนะคะ 160 วิธีคิดบวกคิดต่างอย่างมีสุขนะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ได้รวบรวมแนวคิดเกี่ยวกับการใช้ชีวิตมากมาย ซึ่งสามารถเลือกปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวันนะคะ เพื่อสร้างสรรค์ความสุขในชีวิตที่พอเพียง ถ่ายทอดด้วยสำนวนภาษาที่อ่านง่าย พร้อมทั้งใช้ภาพการ์ตูนน่ารักเป็นสื่อนะคะ อ่านแล้วนอกจากจะได้ข้อคิดแล้ว ยังได้ความเพลิดเพลินด้วยค่ะ แนวทาง manage ชีวิตเพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์ค่ะ ต่อไปมาดูเล่มที่ 2 นะคะ วิธีสร้างความสุขด้วยตัวเองทุกๆวัน หนังสือเล่มนี้ได้แนะนำวิธีที่ง่ายๆที่จะทำให้คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นหรือสิ่งอื่น ซึ่งจะเน้นไปที่การปรับเปลี่ยนมุมมองสร้างสรรค์ความคิด ยกระดับจิตใจและสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องต่างๆในชีวิตประจำวันให้มากขึ้นค่ะ มองบวกเข้าไว้แล้วชีวิตเราจะมีความสุขค่ะ ความสุขสร้างได้ด้วยตัวเอง มองตัวเองในมุมใหม่ ด้วย How to ง่ายๆใกล้ตัว ผู้เขียนอลิชาโรเบิร์ตค่ะ ต่อไปมาดูเล่มที่ 3 นะคะ มาที่ต้มยำตำแกง 40 เมนูอร่อยนะคะ เป็นการประกอบอาหารที่ใช้กันตามครัวเรือนในแต่ละวันนะคะ อาจจะต้มบ้าง ยำบ้าง ตำน้ำพริกบ้าง หรือทำแกงบ้าง แล้วแต่รายการที่ต้องการจะประกอบนะคะ นับเป็นส่วนหนึ่งของการดำรงชีวิตของคนไทยทุกภาคนะคะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้นะคะ ได้รวบรวมเมนูไว้ถึง 40 เมนูนะคะ ผู้อ่านสามารถมายืมไปอ่านได้นะคะว่า 40 เมนูนี้มีอะไรบ้างค่ะ ต่อไปมาที่เมนูยำควบคุมน้ำหนักนะคะ สำหรับใครที่กำลังไดเอทนะคะ เล่มนี้อย่าพลาดค่ะ เมนูยำควบคุมน้ำหนักนำเสนอเมนูยำการปรุงอาหารรสเด็ด ที่แฝงเคล็ดลับรักษาหุ่นสูตรยำควบคุมน้ำหนัก เล่มนี้ไม่ใช่การเรียกน้ำย่อย แต่จะกลายเป็นอาหารมื้อสำคัญ ที่จะช่วยขับไล่ไขมันให้ห่างไกลจากตัวคุณ เตรียมเครื่องปรุงง่ายๆ ใกล้ตัวแล้วเข้าครัวไปกับเราค่ะ ผู้เขียนคุณจันเพ็ญสุพัฒน์ผลนะคะ ต่อไปมาดูเล่มต่อไปเลยนะคะ เร็วง่ายพูดได้ทันใจ100ประโยคสนทนาภาษาญี่ปุ่น วันนี้เราไม่ได้ไปจีน ไม่ได้ไปเกาหลีและไม่ได้ไป ที่อังกฤษนะคะ แต่เราจะไปที่ญี่ปุ่นค่ะ ภายในหนังสือประกอบด้วยประโยคสนทนาหลักๆ ที่ใช้กันบ่อยครั้งในชีวิตประจำวัน ด้วยแบ่งออกเป็นทั้งหมด 6 ส่วนได้แก่ประโยคทักทาย และบอกลา ประโยคคำถามและคำตอบ ประโยคคำสั่ง ประโยคขอร้อง ประโยคเชิญชวน และประโยคบอกเล่าค่ะ โดยเฉพาะในส่วนของประโยคคำถามและคำตอบนั้น จะมีตัวอย่างคำถามคำตอบหลากหลาย ให้ผู้อ่านได้คิดวิเคราะห์ค่ะ ผู้เขียนคุณพัชวิภา ฉายสุพรค่ะ ต่อไปมาดูที่หมวดนวนิยายนะคะ หมวดนวนิยาย รักเท่าร้าย เอาเป็นว่าถ้าสวยด้วย มีสมบัติด้วย เขายอมให้คลุมถุงชนก็ได้ อานาวินไม่เคยคิดเลยสักนิดว่าชีวิตนี้จะมีเรื่องน้ำเน่าเกิดขึ้นกับเขาได้ แต่พอรู้ว่าจะได้ฟาร์มข้างๆ เป็นของรับไหว้ในวันมั่น เขาก็ชักจะสนใจ เอ้า เอาเป็นว่าถ้าสวยด้วย มีสมบัติด้วย เขายอมให้คลุมถุงชนก็ได้ แต่วีไม่ชอบพี่วินค่ะ วีไม่แต่งด้วย เอาแล้วไง ในเมื่อน้องนางเอกของเราพูดแบบนี้ มาเอาใจช่วยคุณอานาวินได้ที่ รักเท่าร้ายสำนักพิมพ์คำต่อคำด้วยปราณทรค่ะ มาที่เล่มสุดท้ายของเรานะคะ เพราะรักสำนักพิมพ์พิมพ์คำโดยคุณผักบุ้งค่ะ เหตุผล108ถูกนวินดาหยิบยกขึ้นมาหวานล้อมเขตพนา แต่ลุงหมีกลับคิดว่าหล่อนป่วน แถมยังได้ไปเล่นไกลๆเสียอย่างนั้น ในเมื่อขอดีๆแล้วไม่เล่นด้วย เจ้าเด็กแสบก็เลยงัดไม้เด็ดมาจัดการ เพราะงานนี้อย่างใด บีบให้ยอมเซเยสเท่านั้น แต่พอเหยื่อจอมกระโดดลงหลุมที่หล่อนขุดไว้ แถมยังลากหล่อนลงมาด้วยแบบนี้เห็นทีเขาคงรู้ทันแผนบีบน้ำตา และมารยาฉบับนางร้ายยุค 4G ของหล่อนแน่แล้ว อ้าว อุตส่าห์วางแผนจับหมีไฉนเลยกลับถูกหมีตะปบเสียแล้ว มาเอาใจช่วยคุณเขตพนาและนวินดาได้นะคะ ทางห้องสมุดประชาชนอำเภอวังเหนือ ก็ขอแนะนำหนังสือใหม่น่าอ่านเพียงเท่านี้สำหรับ คลิปต่อไปอย่าลืมติดตามได้ที่ V3 ค่ะ สวัสดีค่ะ